True Move H สี่ จี แอล ที อี และ สาม จี Nissan Navara ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี Martial Warrior ชิงฝัน Action Star สัปดาห์นี้ แข็งแกร่งแต่ลื่นไหล ตื่นเต้น เร้าใจ
ของฉัน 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 ของฉัน
และใครจะออกจากการชิงฝัน
ในสัปดาห์นี้ก็จะมีผู้ชิงฝันหนึ่งคนที่จะต้องจากเราไปก่อนในวันนี้
ผมไม่แปลกใจที่เป็นคุณมายืนตรงนี้นะ ถ้าผมจะจ้างคุณมาเล่นหนังผม ผมจะเอาอะไรการันตีว่าคุณจะเล่นได้เต็มที่ ผมก็เจ๊งดิ ถูกปะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเรียลิตี้แรกของประเทศไทยนะครับ ที่เปิดโอกาสให้คนที่มีความฝันนั้นได้มาแสดงตัวในฐานะแอคชั่นสตาร์ซึ่งจะมีผู้ชนะเพียงแค่ สอง คนเท่านั้นครับ กับเงินรางวัลคนละ หนึ่ง ล้านบาท และรถยนต์นิสสันนาวาร่าอีกคนละ หนึ่ง คันครับ เพราะนี่คือรายการ Martial Warrior ชิงฝัน แอ็คชั่นสตาร์ โดย True Move H สี่ จี แอล ที อี และ สาม จี ครับ
สัปดาห์ที่แล้วจากผู้ชิงฝัน สิบเอ็ด คน จนเหลือผู้ชิงฝัน สิบ คน ทำให้มีผู้ที่ไม่ได้ไปชิงฝันต่อคือ เอ็ม ดับเบิลยู ห้า เมเม่ และสัปดาห์นี้พวกเขาจะต้องเผชิญกับบททดสอบที่จะกระชากวิญญาณของความเป็นแอคชั่นสตาร์ขนาดไหนกับ Martial Warrior ชิงฝันแอ็คชั่นสตาร์ คาโปเอราคือศิลปะป้องกันตัวที่มีต้นกำเนิดจากประเทศบราซิลเกิดการผสมผสานระหว่างการต่อสู้ การเต้น ดนตรี กายกรรม และปรัชญาเข้าด้วยกัน คาโปเอราเป็นศิลปะป้องกันตัวที่เน้นการปลดปล่อยตัวเองผ่านท่วงท่าความคล่องตัว แข็งแกร่งแต่ลื่นไหล พร้อมทั้งความสนุกสนาน ผ่านการร้อง เล่น เต้น และเสียงดนตรี ที่สำคัญการฝึกคาโปเอรานั้นต้องใช้ความยืดหยุ่นแทบทุกส่วนของร่างกาย ซึ่งเหล่าผู้ชิงฝันต้องมีความพร้อมทางด้านร่างกายอย่างมาก และตีมมาสเตอร์ที่จะมาฝึกสอนพวกเขา คือผู้ริเริ่มก่อตั้งสมาคมคาโปเอราแห่งประเทศไทย ครูโต้งบุดดาเบลส
สิ่งที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับผมเรียกว่าคาโปเอรา คาโปเอราเป็น ศิลปะวัฒนธรรมของบราซิลที่มีการผสมผสานของดนตรี การเต้นและแน่นอนก็คือการต่อสู้ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยิน อาจจะไม่เคยได้ยิน วันนี้จะมาให้ได้รู้จักกันในอีกแง่มุมหนึ่งของคาโปเอราครับ
ไม่เคยรู้เลยว่ามีคาโปเอร่าอยู่บนโลกนี้เลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพิ่งมารู้จักตอนมาออดิชั่นหรือมาตอนแบบเข้ามาในบ้านแล้วถึงรู้จักว่าคาโปเอร่าคืออะไร
ตัวผมเองเคยเห็นคาโปเอร่าใน YouTube เคยเห็นในเกมอะไรเงี้ยวันนี้ได้เจอคาโปเอร่าของจริงครับ
การเรียนคาโปเอร่าสิ่งสำคัญก็คือความยืดหยุ่นของร่างกาย และเน้นการเคลื่อนไหวของท่วงท่าอันอ่อนช้อย แต่ก็ต้องแข็งแรงในขณะเดียวกัน ดังนั้นท่าทางในการเรียนคลาสนี้จึงออกมาแปลกประหลาดแบบนี้
ถ้าเราไปไกลเยอะมากมันก็ยากขึ้นไงยืด ไม่ต้องแลบลิ้นนะฮะ
One, hold, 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 two, hold, three. Good job, good job. Now hold. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
สัปดาห์นี้ผู้ชิงฝันทุกคนสนุกสนานกับบทเรียนคาโปเอร่าเป็นอย่างมาก แต่ถึงแม้ว่าผู้ชิงฝันจะแข็งแกร่งเพียงใด แต่ก็ต้องมีความลื่นไหลของการเคลื่อนไหวตามจังหวะ ซึ่งก็ทำให้เกิดปัญหาในคลาสนี้ไม่น้อยทีเดียว โดยเฉพาะกับเขาคนนี้
สำหรับผมคาโปเอร่าก็ถือว่ามีอะไรใหม่ๆต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับ โดยเฉพาะเรื่องความอ่อนตัวครับ ก็ผมจะเจอปัญหาเรื่องอย่างผมมีปัญหาอย่างเดียวเลยคือหลัง จะไปหนักตอนที่ท่าที่ต้องใช้สะพานโค้งรู้สึกว่าลำบากมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันยากตรงที่ ต้องใช้ความอ่อนอ่อนตัวด้วยพี่ ซึ่งผู้ชายจะยากหน่อย <laughs> เพราะว่าเอวจะแข็งๆหน่อย แล้วก็มันดีครับพี่มันดี
การการเข้าจังหวะเพลงมันต้องมีออกท่าทางอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ มันก็เลยรู้สึกเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องยากสำหรับหนูอะค่ะ
สำหรับธีม week นี้ชอบมาก มันได้เคลื่อนไหวในลักษณะที่เออมันมีการเต้นผสม และสำคัญคือมีเพลง มันสนุกมากอะแล้วชอบ คือเรารู้สึกว่าแบบปล่อยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มีความสุข
สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนคิว stunt อะไรบ้างคะพี่
ก็จะเสริมท่าคือคาโปเอร่าเขาจะเน้นยิมนาสติกเข้ามาผสมมากนะครับ ทีมนี้ก็จะสอนยิมนาสติกเพื่อไปผสมในการใช้กับท่าคาโปเอร่า คาโปเอร่าเขาจะมีแรงเหวี่ยงจากตัวเอวจากตัวสะโพกเวลาเขาบิดตัวเห็นไหมครับเขาจะหมุนตัวเขาจะเป็นเหมือนมีแรงช่วยของเขาถ้ายิมนาสติกมันจะมีการแรงเหวี่ยงมาผสมอย่างเช่นล็อกเวียนลังกาหน้าเนี่ยถ้าคนวิ่งไม่ต้องเล่นเยอะ ขึ้นเห็นไหมเออพอขึ้นแล้วมันจะสูงขึ้นอ่า อีกท่าหมุนเกลียวย้อนอ่ะครูรัน คุกเข่าลงอ่าอย่างเงี้ยมันจะขึ้นไปมันจะขึ้นทวิตขึ้นไปใช่ไหมครับ เราจะเริ่มต้นจากล็อกเกวียน วางมือลงเห็นไหมดีเตะขาแรงๆที่ที่ครูบอกให้เตะขาที่วอร์มการเตะขาเตะขาแรงๆ ทีนี้เราจะเล่น front walk เหมือนท่าสปริงเหมือนสปริงเหมือนจะลงก้มลงไปแล้วลงมาพร้อมกันทีนี้เราลงทีละขาเหมือนกันวางก้มลงเตะขาแรงๆทีละขาเนี่ยขณะครูแรงเห็นไหมลงทีละขาอ่าซ้อนก้มเตะ อ่า เอามาเลยใครทำได้ทำไปเลย เวียงอ่าเหยียดขาเยอะๆ อ่าวินก็ทำได้เนี่ยเตะขาแรงๆ
การตีลังกาอะไรพวกนี้มันเป็นครั้งแรกครับเคยเห็นแต่คนอื่นเขาทำกันแต่ว่าไม่เคยทำเองตอนนั้นคิดอย่างเดียวเลยครับว่าต้องเอาความกลัวออกไปให้ได้เร็วที่สุดต้องรวบรวมสมาธิแล้วทำเลยห้ามลังเลถ้าลังเลแล้วมันอาจจะบาดเจ็บได้ครับใจไปได้ร่างกายเดี๋ยวมันก็คงตามไปครับ
ถ้า front walk ทำไม่ได้ front ไม่ถนัดเลย มือมือดันยังไงอะไรอย่างเงี้ย ขาตบขาตบยังไงอะอะไรอย่างเงี้ย
ที่ผ่านมาคลาส stunt ในทุกสัปดาห์ พวกเขาจะได้เรียนรู้ท่าทางการต่อสู้ที่โลดโผน แต่ในสัปดาห์นี้จะเป็นศาสตร์การต่อสู้ในการเต้นรำซึ่งเป็นบทเรียนที่ต้องใช้ความยืดหยุ่นของร่างกายทุกส่วนทำให้พวกเขาต้องฝึกในเชิงยิมนาสติกมากกว่าทุกครั้ง ซึ่งบางคนจะต้องก้าวออกมาจากเงาของความกลัวของตัวเอง และในที่สุดเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจนได้
มันจะนิ่มลงแล้วมันจะนิ่ม
แต่ผมว่าถ้าถ้าจะเอาให้ชัวร์แบบไปเอ็กซเรย์ดีกว่าครับเอ็กซเรย์ก่อนดูว่าดูว่าตัวกระดูกมีปัญหาไหม
ของฉัน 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 ของฉัน
เตือนเกี่ยวกับเรื่องการเข้าหาคนอื่น ไม่ต้องแบบ คือเขาจะว่าเหมือนเฟกอะ
ของเรามันอยู่ที่เราจะไขว่